สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะฮะ น้ายูขออภัยมือโปรหัดตก วันนี้มาตกกระพงที่บ่อกินฟอเรสนะฮะตอนนี้ก็ วันนี้มีเด็กตกปลามาด้วยนะน้องๆแล้วก็ มีช่อง Open World Fishing ที วี นะฮะของน้องตูนมาด้วย เดี๋ยวกินข้าวก่อน อร่อยมากเลยข้าวต้ม เดี๋ยวไปชมกันว่าวันนี้ จะมีอะไรบ้าง มีกระพงมีปลากดคังมีปลาช่อนด้วยนะครับวันนี้หลายอย่างเขารู้สึกปล่อยปูมั่วซั่วไปหมดเลย โอ้ยถอดเสื้อเลย เขาไม่ให้ใส่เขาให้ใส่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
<laughs>
อ๋อ
เอาไว้ไหน
เขาไว้ไหนเหรอ
เอาแล้วมึงไม่ได้เข้าบ่อกันแล้วไม่มีเสื้อ
ชิบหายแล้วล่ะ
พี่ผาย <laughs> เป็นว่าปลากระพงอ่ะ
โอ้โหระดับโปร
เอาดีๆตกเป็นปลากระพงอ่ะ
สรุปเขาเขาให้ไปแล้วใช่ป่ะ
ให้ไปแล้วมึงเมาเหรอเมื่อคืนอ่ะ
เมาน้ำโค้ก
น้ำโค้กกินเยอะ นี่มาแล้วเจ้าของงานนี่ครับวันนี้นะฮะว้า
ไม่อยากจะโชว์นะอยู่อะแบบ
เอากี่ตัวเนี่ย
เกินสิบอ่ะ
อย่าโม้อย่าโม้อย่าโม้ เฮ้ยพี่กัดกรามในตอนเช้าอ่ะนี่กินกาแฟหรือไปโดนอะไรมาเนี่ย
ได้กลิ่นที่ติดนิ้ว
ยังยังยัง
อย่าพูดเยอะ
กี่ตัวแล้วแดนไปไหนอ่ะ
อยู่ที่เต็นท์ก็คือแบบรอฝีมือแล้วแบบรอแบบ
กี่ตัวเรากี่ตัว
คอยดูเลย
พี่พอนะอยู่ไปทีหลัง
โต้ยอ่ะ กูเดิน
ใช่อะไรอ่ะ
ไม่บอก
ทำไมไม่ใช้ปยาผล
อายุร้อนเปล่า
อะไร
ร้อนเปล่า
ไม่ร้อน
มีผู้หญิงมา
ไม่ไป
ไม่มียกเฮ้ยปลาช่อนนี่หว่า
ช้อน ย่นเลยย่นเลยย่น
ช่อนปลาช่อน
นายูมีผู้หญิงมาก
ไม่มียก
เอาจะเอาปลาขึ้นไง
ยก
ยกแม่งเลยคันเหนียว
เออธรรมดา
เดี๋ยวเลือกข้างหน้า
อะไรกินคอเลสอะไรนะ
กินคอเลส กินคอเลส
โอ้ ลุงตั้มครับ
ครับ
ดำนาปะเนี่ย
<laughs> พร้อมหน่อยครับ
สวัสดีครับผม
นี
ผมห่ยินตามมือครับผม
เออจับกระเจียวด้วยความเร็วสูง
แคปชั่น แน่นอนครับแคปชั่นด้วยความเร็วสูงนี่แคปชั่นผมใช่ไหม
จ้าจับกระเจียว
ผู้ชายตามมือครับ
เออ เห็นหน้าแล้วน้ำเดินว่ะ เย็ดแค่
อะไรครับผม
คาไลโด อาร์ เอส ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยคันตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่ามันงอได้จนถึงสุดโคนนะพี่ลองดูไหม
จริงดิ
เขาทำมาแล้ว
ไม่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 
แต่ทำได้จริงๆนะเอาเรื่องจริงลองดู
ไม่เอาไม่เอา
เปาะ
เดี๋ยวครับผม
ถ้าปลาไม่กินนะสังเกตที่มือพี่กอเขาไว้
ลงยาก
<laughs> นี่โอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะ
ไม่มีหมวกใส่ดิไม่ได้มีหมวกมา พี่พี่ตีด้วยนะ
นี่น้องปีใหม่มาปีใหม่มา พี่
หลายคนอยากกระทืบพี่นะ
เอ้ยพี่อย่าไปตีค่อมน้องครับพี่ตีตรงยังเนี่ย พี่ตีตรงยังเนี่ย สัตว์เอ้ยเฮียวันนี้อากาศจักรจี้ที่ผายเลยว่ะ
อะไร
อากาศ
บ่นอะไรเนี่ย เป็นอะไรเมื่อคืนมันเป็นไร
ข้าว อ้าวไอตูนซะด้วยนู่นแม่งตีไปนู่น
ขาดไปเลย ง่ายๆน้ำเช้าขอยังไม่ตีก่อนนะเดี๋ยวให้ตูนตีก่อน
ปลา ปลาซ้ายค่ะ ไอสัตว์ติดปลาคนอื่นเขา เอาเลย โอ้
ให้ตีกันก่อนเลย เอาเริ่มตีเลย
เอาเอาเอาตีเอาตีเอาเออนั่นแหละไอสัตว์เอ้ยกูชอบจริงช่วงชุลมุนเนี่ย
โอ้โหนี่ไง
นี่นี่อันนี้รอจังหวะปลาจิบนะเนี่ยยังไม่ตีเนี่ยอ่าดูเหยื่องอยู่นี่เลย
น้าเป็นโคตรเทพเลยเรื่องปลาเหลนนี่ไว้ใจอยู่
เฮ้ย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 
นี่ มันต้องแตกอย่างงี้มันต้องรีบ
โอ้โหเอ้ยตูนปลาขวาว่ะ
ปั๊มดิปั๊มดิตัวแค่นี้
ปั๊มปั๊ม
กูกูกูเอ้ยเฮียแล้ว
ปลาขวานะโทษนะจ๊ะขวาจ้าขวา
โอ้ ดูครับมาพันผมอีกตายห่าแล้ววันนี้กูจะได้ปลาไหมเนี่ย
จ้า ยาวนะปลาใหญ่นะโทษนะจ๊ะขวายาวโทษจ้า โทษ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 
เอานายยูตีจะทำไงอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหปลาใหญ่ครับผม
มันติดอ่ะ
เล็กๆไม่ตกครับผม
ไม่ต้องหล่น
เอาออกไม่ได้อ่ะ
ใจเย็นอุ้ยปลาเช้าอย่าไปตกเลย
หลังหลังหลัง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกองกูก่อน
ยังเยอะ
เนี่ยกูไม่ได้ปลาเพราะมึงเนี่ยแหละ
ระวังขานะ
เอาดึงออกมาดิ
ขอ
หายเลยเฮีย
โอ้จักรจี้แล้วโอ้จักรจี้ว่ะ ตกปลาจักรจี้มากเลยกูเป็นพี่เลี้ยงเด็กก่อน แม่งเอ้ย
มันเอาหางตบเลยจ้า
แล้วคนนี้ไม่ทัน
โจเดินระวังนะพี่
อืม
รอแซวอ่ะ ผมอ่ะ
ถึงชลบุรีแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยติดกระชังอีก
ไปเลยครับไปเลยครับ
ปลดเบ็ดปลดเบ็ดแดน
แดนโอ้ขอบใจมากแดน
ปลดเบ็ดปล่อยปลาไป
ขอขึ้นเถอะ ขอบคุณครับแดนปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยโอ้ยแดนตกใจเลยเมื่อกี้
สะบัดขึ้นมาเลย
อืม จะพาไปโรงพยาบาลเลยเมื่อกี้เนี่ยมาแล้วเว้ย จักรจี้ว่ะปลากระพงตกเมื่อไหร่ก็ได้ จักรจี้ว่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวปลาเหลต้องสิบห้านาทียี่สิบนาที
เฮ้ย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  หูแล้วหน้าโอ้โหแล้วดึงหน้าด้วยเวลาโอ้โหเฮียอย่างแอคเลย
ตัวแรกหรือเปล่า
โอ้ยตัวแรกไหมเนี่ย เฮ้ยถอยไปดิถอยไปดิ ถอยไปดิเห็นปลาแล้วเห็นปลาแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหหิวมึงกับคน
ตีกันเลน
มึงไม่เอาหมวกมาใส่เขาเอา
เนี่ยเราก็คง
โอ้ยสัตว์ละอองน้ำเต็มหัวเลยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยกองไงก็แดก
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเหม็นปากว่ะ
ตัวที่สี่
โอ้โหเหี้ยไม่รู้แปรงฟันมาป่ะตอนเช้า กลิ่นแรงชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยพี่เอิร์ธมาป่ะวะ
ตลก
ไอ้เอิร์ธปากออ่ะ
ในรูปนี่ได้ปลาเยอะ
โอ้ยเต็มเลย
ของผม
ปลาคนอื่นทั้งนั้น
อยู่ครับผม
ก็มีไอ้สัตว์เอ้ย พี่คอมจริงเหรอ
จริงครับ
ไอ้เหี้ย
อยู่น้ำลาย
เหม็นปากว่ะโต้แปรงฟันมาวะเนี่ย
ฟันมาแล้ว
ชีพี่เอิร์ธแม่งนิ่งเลยแบบไม่มีเสียงพี่เอิร์ธเลยอ่ะ
โอ้โหปลาจะกินคนอื่นก็กินช่วยคนอื่นเขาอีก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปลาอุ้ยปลาอุ้ย ปลาอุ้ย
เหี้ยแดกข้างหน้าโอ้โหโอ้โหเหี้ย
น้องปีมาอีกแล้วครับเท่าไหร่แล้วผิว ห้าบ้าไปแล้ว เอาหัวอะไรของเขาเนี่ย
เหยื่อกูก็ใช้เหมือนมึงนะใช้ปลาตีนนะเนี่ยวันเนี้ย มันไม่กินกูวะ
เอ้ย
เดี๋ยวผมช้อนให้ครับ
ไม่รู้
ผมช้อนผมช้อนผมช้อนดีกว่าน่าจะมีประโยชน์กว่า โอ้ยมันกินเขียวเข้มเอาเขียวอ่ะโอ้ยเอ้ยกูแสบหูข้างขวากูไปหมดแล้ว
แกขี้โม้วะ สุดโอ้ขี้โม้เลย
หลุดเฮียไม่อยากได้หลุดเถอะ
ดูสาย
โอ้ยเฮียแอคแบบนี้เลยอุ้ยโอ้ยโต้โต้โต้เคยโดนตบป่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่นี่ปลาอยู่นี่อุ้ยจักรจี้ว่ะหลุดเถอะเฮียไม่อยากได้ว่ะปลากระพงอ่ะ
น้ำเชื่อมไหลแล้ว
โอ้มันกินแอคเคาะเว้ย
นะจะเล่นไปไหนเนี่ย
โอ้นานๆได้ทีเลย
กูก็ว่าลอกคุ้นๆนี่ลอกกูนี่หว่าไอ้เหี้ยเสียงคุ้นๆกูก็ว่าไอ้เหี้ยทำไมมันคันเหมือนกูวะ
ยืมหน่อยนะ ยืมคันด้วยโอ้
ทั้งอะไรหมดเลยนี่หว่า
ของหมดเลย
น้านี่สุดยอดมากเลย ลอกสวยครับนะ
หมานเว้ย จักรจี้ว่ะ
ไม่ดูเลย
โอ้ยมีปลาแต่น้องเอาไม่ได้อ่ะพี่ลงมาไม้เดียวอ่ะแดนเป็นสามสองนำ
หล่อเลยหล่อเหลือเกินคันกูเนี่ยหล่อเหลือเกิน
<laughs> โอ้ยโอ้ยธรรมดาโอ้ยสามตัวโอ้ยหลุดเถอะ อื้ออื้ออื้อจัดเอออยู่ไหม
ถ้าจะลุกขึ้นมานะ
ไม่หลุดหรอก แหมเสียงลอกมันเพราะจริงๆเว้ย
หล่อมากเลยนะนะโคตรหล่อเลยครับ
โอ้
ล้อเข่าล้อเท ใครเก่าผมขออยู่ด้วยนะ
มาสามครับผมนี่จักรจี้ครับผมตกไม่เป็น วันนี้ปลาค่อนข้างจะกินยากนะครับ เมื่อเราไล่ action ถูกนะครับปลาก็กิน ปลาก็กินง่ายๆนะครับเราไล่ action ถูก นะฮะ
ใจผมมากเลยอ่ะ
แบบคือปลากินยากจริงครับคนอื่นนี่ไม่ค่อยกินแต่ว่ามากินผมเนี่ยเพราะว่า action มันถูก action ถูก
ดูหน้าผมก่อนดีกว่าครับ สเลดขนาดนี้
เดี๋ยวกูไปยกเลิกติดตามมันดีกว่าเดี๋ยวไม่น่าติดตามมันเลย
ใช่
เดี๋ยวปิดก่อนครับเดี๋ยวซับหาย
นี่นี่น้าถามคนนี้ดีกว่านี่น้ำเช้ามาเขาได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
กี่ตัว
ง่ายๆไปแกล้งเด็กให้วิ่งปลาสวายได้
ได้ไปสิบแล้วครับ
จริงไหมเนี่ย
กดครั้งอีกตัวหนึ่งครับ
บิวจริงไหมเนี่ย
ผมไม่ได้โม้นะ
โอ
ไม่
้โมมันต้องเน้นโมนะไอสัตว์ขวยดึงหน้าใส่กูด้วยไอ้เหี้ย กี่ตัวแล้วครับ
สองตัวแล้วครับ
เหรอเอาเท่าเดิมนี่ ขยี้ต้องขยี้
ได้ดีขยี้ใหญ่
อีได้ปู แล้วใคร
ได้ว่ะสุดจริง
ยังแน่ตกปลาลอกไม่จำเลยกูตกปูดีกว่า
นี่ครับมันแดกแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้มันแดกให้ดูนะครับ
กูนี่ลงคาถาทุกตัว
อืมยาวๆโอ้โหยาวๆ
นะอยู่เก่งจังครับ
ทำไมนะยูเก่งจังครับจังหวะที่คนอื่นเขาไม่กินทำไมมันกินนะยูครับโอ้ยเหี้ยหน้าหมันไส้หายกูเนี่ย โอ้โห โอ้โหเหี้ยคันดีว่ะคันยืม ยืมทั้งชุด <laughs> หัวจิกล็อกท่อหดสุดยอด โทษนะครับพี่หัวจิกล็อกท่อหดนะครับ ปลาซ้ายนะครับปลาซ้ายโทษนะครับสายเล็กนะครับปลาซ้ายครับผม ปลาซ้ายนะครับนี่ดูพี่เล่นนี่ค่อยๆเล่นเห็นไหม ค่อยๆเล่นในจังหวะที่คนอื่นเขาไม่กินกัน
ไม่ใช่
<laughs> คุณนึกว่าจะตัดสายกู
ตูน ตูนยกยกสายว่าตัวนี้ขาด
หูใหญ่จัดเลย สายเล็กครับสายเล็กนะครับผมปลาซ้ายครับผมโทษครับปลาซ้ายครับผม ปลาซ้ายครับ
ถ้าเล่นหวานขนาดเนี้ย
ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่เลยครับ ซ้ายครับตูน ตูนครับ ตูนครับโอ้โอ้ กูผิดอะไรเนี่ย
มานี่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 
กูรอดไปไหนวะเนี่ย
มานี่ ไม่ใช่ยกขึ้นดิ มึงข้ามมาดิมึงข้ามมาดิ
อย่างนี้เหรอ
นี่เอา นี่มึงกดดิมึงกดดิเออ
โอ้โห ทำไม
ไปเลยไปทางนู้นเลยไป
ทำไมในจังหวะที่คนอื่นเขาไม่กินทำไมปลามันกินนะยูครับ
เวรกรรมชิบหายเลย
นะยูใช้อะไรครับเนี่ยทำไมปลากระพงถึงกินนะยูครับ อุ้ยใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ครับโอ้โห
ทำไมต้องคานครับ
โอ้โหปลามันใหญ่นะครับ หลุดเด้อหลุดขาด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 ไปเลย
ว่าน้ำเชื่อมแล้ว
โอ้โหโอ้โหเชี่ย
ชิบหายปลาตัวแค่นั้นนะ
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ของผม โอ้โห
ไปเลยไปเลย
ไปขวาอีกแล้วครับนะยูสายเล็กนะครับผม
ร้อนปะครับ อยากตกน้ำไหมครับ
โอ้โห โอ้โห
พี่เต๋าโดนปลาแล้วเย็ดโจ้
โอ้โหจัด
ทำไมหินต้องแกล้งพี่อ่ะ
ปลาหลุดด้วย
ใหญ่ครับผม
ทุเรศมากเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ครับโทษครับ
เอ๊ะขออภัยมือโปรขัดตกว่ะ
โอ้โห สี่แล้วครับผมมาตัวที่สี่ครับผมอย่าให้นะยูจับจังหวะได้นะครับ มันจะ
แค่นี้
ไกลมาก
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่สายเล็กไงสายเราเล็กสายเราเล็ก สายเราเล็กเลย
โต๊ะโต๊ะไปเอาครีมมาดิ ตัดเลย
สายเราเล็กไงตัวที่สี่อะครับน้องแดนครับผมน้องแดนเด็กตกปลานะครับ
อุ้ยอุ้ยเมื่อเมื่อกี้แหละปลาตาบอดนะ
เออเฮียตาบวมวะ
ปลาตาบอด
โอ้โห
ตาบอดจริงอันเนี้ย
โอ้โหไม่มีใครมีน้ำใจเลยครับ
ทำมือดึงแล้วหลุดอ่ะ
อยากเล่นน้ำเหรอโต้
น้องยูอะร้อนเปล่า
น้อง เนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ แมนเอ้ยไม่ใช่
อุ๊ยตัวใหญ่จริงอะ
ฮับบับบอก
ตัวใหญ่
ตัวเรียกคนนี้อีก
สายเล็ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเก๊กจังอะพอได้ป่ะ
โอ้โห ทำไมนะยูเก่งจังครับ อุ้ย อื่นไม่กินทำไมกินนะยูครับ สี่ว้ายกระพงตกไงวะ ลอกดีว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยตูนเขาดำว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเดินเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาโอ้โอ้ไปวันโอ้ไปวัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ย
เขาดำไอ้เหี้ย
เป็นไงเป็นไงได้เขาดำมันมันมันวิ่งไงมันวิ่งไง
เฮ็ดเคได้เขาดำ
จูจูจู
จุดๆอันนั้นท้องเสียหรือเปล่า
เย้ย น้อง
มาขึ้นมาขึ้นมาข้างบน
ยอดเลยว่ะ
ไปขึ้นไปขึ้นไป
หูแจ๋วว่ะ
ต้มยำนะตูน
ครับตอนนี้ก็มานั่งกินข้าวกับน้องตูแล้วก็พี่เอกนะครับนี่ตากล้อง Fishing World เอ้ย Open World เหี้ยพูดชื่อผิดโดนด่า
พี่บอลไม่ใช่ชื่อพี่บอลเหรอ
เปลี่ยนชื่อเขาเปลี่ยนให้
พี่เอก
ชื่อบอลนี่
อ้าวพี่เอกเอาเหี้ยไปมั่วหมดแล้ว
เอกไหนมาเนี่ย
อ่าพี่เอกเอ้ยพี่บอล
พี่บอล
เออ
เออนี้มันนั่งกินข้าวไงวันนี้ดูมันกินยากเนาะ
กินกินยาก ก็อากาศมันครึ้มๆด้วย
ตั้งแต่เมื่อคืนฝนก็ตกเขาก็ตีน้ำทั้งคืน
ฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืน
ตูนได้กี่ตัว
ได้สี่ตัว
นี่ผมก็สี่ตัว
พงหมดเลยเนี่ยเราอะ
นี่เขาเขาจะบอกว่าเขาได้ปลาขาวดำมาเออก็ในทีมก็ยังไม่มีใครได้นะนอกจากน้องตูน นี่ก็ใกล้จะหมดเวลามากินข้าวก่อนครับ
ไม่สี่ดิ ห้า
ว้ากระดิกส้นตีนด้วยดู เฮียโคตรกวนตีนเลย โอ้โห ได้แล้วครับเนี่ย โอ้โห เต็มปากเลยอ่ะ กุ้งกุลา กุ้งกุโอ้ยปลายางปลายางนึกว่ากุ้งกุลา แล้วไล่เราไปนู่นนี่ครับได้ปูนะครับปูกินกระดี่ครับผมไหนนะ ไหนนะโชว์หน่อยครับให้มันหนีบมือแล้วเอาขึ้นมาโอ้กระดี่เต็มเต็มเลยสุดยอดเลย โอเคครับวันนี้ก็ภารกิจวันนี้นะวันนี้น้องตูน อี พี ที่สองนะครับแต่เป็นการตกปลานะครับก็ยังไงฝากช่องน้องตูนด้วยนะมีกี่ตัว
ห้า
ห้าตัว
ห้าตัวไม่รวมขาวดำนะครับ
นี
อืมปลาเกมสุดเลยขาวดำ
่ ผมสี่วันนี้ผมโคตรไอ้นี่เลยจักรจี้เลยตกปลา โอเคครับฝากนะช่องนะครับ Open World Fishing ที วี ด้วยนะฮะแล้วก็นี่ขออภัยมือโปรหัดตกกล้องนี้นี่ โอเควันนี้จากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่งโคตรแสบเลยเด็กเหี้ย
ไป ลง